สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Battle Cat กันผมขอเช็คอันนี้ก่อนนะครับเช็คอุปกรณ์ก่อน
บัวดำบัวสี
เออ ดำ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 
ตาดำ ตาบัวดำตาบัวดำ ตาบัวดำตาบัวดำ
โอเคครับทุกคนเราจะไปเล่นเกม The
ตาบัวดำ
Battle Cat กัน เราจะเล่นด่าน
ตาบัวดำ
อุ้ยโอ้ทุกคน อะไรอะ มันเป็นภาษาอังกฤษอะทุกคน
ตาบัวดำ
ฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็น
ตาบัวดำตาบัวดำตาบัวดำอยู่ใน ในดำ
อะไรวะเนี่ยทุกคน คืออะไรอะ
มาลำบงลำบงลำบง
งงเลยครับ
ลำบงลำบงลำบง
เข้ามาทีแรกงงเลย
ฮะ
เราจะลองสู้ด่านนี้นะทุกคน
ฮะ ดำ
ดูกันว่าเราจะชนะได้หรือไม่
ฮะ
สู้ครับเราต้องสู้ มาดำมามาดำมาแล้วใคร โจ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  อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ ใครอะ เทพเจ้า เทพเจ้าทุกคน มีเทพเจ้าด้วย อุ้ยเทพเจ้า อันนี้คือบอสนะทุกคน โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยแรงแรงมาก
ขึ้นมาบน
ตายแล้วตายแล้วทุกคนตายแล้ว เฮ้ยเราชนะ เราชนะได้ไงอะเฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ยด่านแจกตัวละครแน่ๆเลยทุกคน อันเนี้ย ประเด็นคือแรงด้วย โอ้โหมาเร็วๆเลยทุกคน ไหวไหมเรา
บัว
โอ้
ลง
กระโดดลูด
บัว
ที่ลูดไม่ค่อยช่วยอะไรแล้วตอนนี้
ในบัว
ทำอะไรไม่ค่อยได้ที่ลูดอะ
บัวใจนะ
ลูดอีกนัดหนึ่ง ไม่ตายด้วย ต้องหาตัวที่มันดีๆทุกคน ลูดอีกนัดหนึ่ง ไม่ได้ใช้บางมนุษย์แล้วแหละทุกคน มา ไม่ต้องหาแล้ว เราต้องสู้ ตีแล้วหนึ่งตีแล้วหนึ่ง อย่ามาทำป๋อมฉัน อย่ามาทำบ้านฉัน
นะ
บ้านของฉันจะไม่ให้ใครแตะต้องหรอก
ใจ
มันคือบ้านของฉันโอ๊ยอุ้ยบางกะฮุกเกือบตาย
โอ้
อากิระมา อุ้ย นี่คือตัวอะไรอ่ะ โอ้โห สู้ไม่ไหว
ดู
สู้ไม่ไหวอะทุกคนเราสู้ไม่ไหวหรอก โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเรือจะล่มแล้วทุกคน
บัวดำ เดือดำ
อุ้ยมัน ทุกคนเราแพ้
ฮะ
ได้อะไรวะเนี่ย ได้อะไรวะเนี่ยทุกคน
นี่ โดนแน่โดนแน่
เราก็จะมาเล่นด่าน
บัวบัว บัว บัวบัวเหลืองแน่บัวเหลืองตา
ไหนเราจำไม่ได้ทุกคน
ตา
เออ เข้ามาใน YouTube เฉยเลย
ดู
<laughs> เราได้ไปเขา
ไม่ของคนใหญ่ได้อะ
เราต้องมาไอ้นี่ เล่นด่านตำนาน โอ้โห ทุกคนเราขอดูอันนี้ก่อนนะ
นะ
ก็สวยอะทุกคน มาเราเอาสีเหลืองเป็นแสงแล้วกัน
บัวจำชนะ
เอานี้แหละอุ้ยมันมีข้างบนด้วย
บัวเรื่องชนะ
รถข้างรถถังข้าง มาจะเล่นด่านสีม่วงเปล่งแสงแล้วกัน
บัว
เราจะเอาผล epic มาให้ได้
ได้บัว
ผล epic เราต้องได้ผล
ไป ไป
epic มา
ไป ไป
เอาเลยเหอะ epic
ไป
ไม่ใช่ไฟถึงกัน
มาเอาไปเลยตัวแรก สีดำอีกแล้วทุกคน สีดำมาอีกแล้ว ไหวบอ ไม่ไหว สีดำมาอีกแล้วทุกคน มาเรามีแมวซูชิไม่ต้องกลัว แมวซูชิเราจะปกป้องพวกเราเอง เป็นกับสีแดง
เอา
เหมือนเก่งกับสีแดงทุกคนเราก็ต้องเอาไปสู้กับสีแดง ตีเบามากน่าจะเป็นตัวแทงฉันอุ้ย อุ้ย มาแล้ว รั่ว อู้จิงโจ้ดำไม่ไหว ไม่ไหวเลยกับจิงโจ้ดำอ่ะ โอ้ ตายเถิดจิงโจ้ดำ โจโจ้เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยเอง เราส่งตัวไว้ไล่ตัว จิงโจ้ดำยังโหด มา จิงโจ้ดำมา หัวแล้ว เร็วไปรูด ไปรูด รูด เออ มา อากิระอากิระชิแทง ตุยตุยตุย เราไม่ใช่ชนะทุกคน เราไม่ใช่ชนะ เราไม่ใช่ชนะ เกือบตุยเย่เกือบแพ้แล้วจังหวะนี้ เกือบแพ้แล้วอีกนิดเดียว เราไม่ใช่ชนะโอ้ โห เราโอเวอร์มาได้ทันพอดี อูเบอร์มาทันพอดีทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เกือบแพ้ ใจเต้นตึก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 เลยเมื่อกี้เนี้ย เอาเลยจบเลยน้องๆ จัดการเลยน้องๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้ผลไม้สีม่วง ได้ผลไม้สีม่วงทุกคน
อะไรที่อะไร
เราจะมาหมุนกาชากัน ได้ power ของ ป้อมปราการทุกคน ใช้เลย โอ้แมวไม่คือแมวอะไร เรียนตามแมวอีกแล้ว คืออะไรเรียนตามแมวคืออะไร เล่นแต่แมวเล่นตามแมว เราต้องไปอัปเกรดตัวละครก่อน super rare ก็มีแค่แมวซูชินี่แหละ แมว rare ก็มีไม่กี่ตัว เฮ้ยอัพที่แบบอัพง่ายๆอ่ะ นี่ไงอัพง่ายไหมล่ะ อัพง่ายๆก็นี่ไงแมวโจรสลัดแมวทองเนี่ย ใช้ได้อัพดี ไม่มีพอ ไม่มีอันนี้พอทุกคน มา วันนี้ผมขอจบไปแบบนิดนึงนะเราจะมาเล่น สีม่วงเปล่งใสครั้งหนึ่ง เอาเชี่ยวชาญหรือยากดิ อ่ะอันนี้แล้วกันชนะหรือแพ้ ไม่สำคัญ ตอนนี้เราจะต้องสู้อย่างเต็มเหนียวเคี้ยวอย่างเต็มกำลังก่อน ไปเลยทุกคนเอาของทั้งหมด ที่เราสั่งสมมา ไปซัดกับโหมดนี้ ต้องสู้ สู้ ไปแล้ว โอ้ไอ้นี่มันก็ฟันเร็วขึ้นเหมือนกัน โอ้มันเป็น speed เร็วมากทุกคน เร็วอะไรปานนี้ เออเก่งไปเลยเราก็ถึงจะไอ้นี่มา โอเค ตุ้ม โจมตีโจมตี ตุ้ม มันเร็วมากไม่ถนัดแบบนี้เพราะเจอตัวของในครั้งแรกเลย แล้วมันเร็วมากอะทุกคน โหมาจากไหน แพ้แล้วมั้ง แพ้แล้วจิงโจ้เยอะขนาดนี้ เออเอาเราเล่นด่านเชี่ยวชาญ เล่นผิดด่าน เล่นผิดด่าน โอ้โห ไม่เป็นไรทุกคนเอาใหม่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  เล่นผิดด่านอะไร speed เราไปไม่ถนัดกับ speed จริงๆมันยากเกินไป speed เอาใหม่เราแก้ไขได้เราแก้ไขได้
ใช่ค่ะ
มันยังเดินไปเหมือนเดิม ปล่อยเลยอุ้ยตายเลยเหรอ ตายเลยเหรอ อ๋อมันยังมี speed อยู่ เฮ้ยตายเหรอ ตัวสู้นี่ทรงพลัง เราที่รู้ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วก็บาฮามุดน่าจะรอดนะ ตัวบาฮามุดเนี่ยเก่ง และดูจ้าไปเลยจ้าเอาจิงโจ้มา นี่กระโดดรูดดิ ให้สมชื่อรูดหน่อย เร็วมากตามไม่ทัน ไม่กลัว อุตส่าห์ซื้อของมาขนาดนี้เราแพ้ไม่ได้ทุกคน เราจะทำให้ของไม่เสียดาย เฮ้ยชนะนี่ก็ดีไป น้ำแมวหมีม่วง ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับชาว battle cat แมวเหมียวทุกคนงำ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 